สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับอยู่ที่อำเภอดอยหลวงแห่งวันหนึ่งนะครับเน้อวันนี้คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ อ่าเปิ่นมีโครงการนะครับทำบ้านให้ป่านะครับแปลงบ้านให้ป่า นะครับ อ่าบ่อนี่นะครับโครงการที่จะปล่อยปลาเนี่ยประมาณ สามแสนกว่าตัวนะครับอ่าในปีนี้นะครับ โดยการนำของผู้หลวงเคแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่นะครับ ทางนั้น สัตว์น้ำเนาะ แล้วก็แหล่งน้ำนะครับ ขนาดใหญ่นะครับเพิ่นมาดูแล วันนี้จะมีการเทศ ว่าอัน ป่านี่ใหญ่หรือยังนะครับเดี๋ยวต้องถามผู้หลวงก่อนว่าอัน ปล่อยมากี่เดือนละนะครับ เดี๋ยวก็มาคอยติดตามกันครับ ว่าจะได้ป่า อ่า อันนี้ก็ขนาดใหญ่ก็หรือว่าป่าน้อย <laughs> โอ้โหฐานนอนนี่เนาะ บ้านให้ป่า ฮะ การลูกไม้เอาให้แม่เนาะนอนด้วยแม่ไปติดละครับ อืม กี่ตัวก็ผู้หลวงป่าได้ปล่อยนี่
อ่าปล่อยมาลงสามแสนกว่าตัว
อืมกี่ชนิดครับป่า
รวมรวมรวมหลายอย่างอยู่เด้อ
กบ
ปลาตะเพียนปลา
กุ้ง
สร้อย
กบก็มี
ปลากดเหลืองกบ
กุ้ง
กุ้ง
น้ำเต้ามีอ่ะ
กุ้งกำกาม
<laughs> นี่นะครับเจ้าหน้าที่มาดูแล นะครับ เอ๊ะกี่เซนนี่ โอ้
ห้าเซน
ฮะ
ห้าเซน
ห้าเซนเขาจะลองพอเนาะ
อะไรน่ะห้าเซน
ลองใส่ป่าพอ
ห้าเซนใหญ่ไหม
อืมเหนียวนึก
เดือนนี้กี่บาท
ๆป่าปล่อยได้กี่เดือนแล้วหน่อยนี่
พอชุดแรกสามเดือนนี่นะ
สามเดือนนะ
ชุดสองนี่เดือนปลาย
อ๋อครับ อ่าเดี๋ยวมาพอกันนะครับเนื่อว่าจะได้มา
เคสซื้อมาเลยนะผู้ อะไร
ป่าก่อนนะครับ นี่นะครับมันแปลงไว้หลายซุ้ม <laughs> การแนะนำ นี่มันรุ่นกันพอ โอ้ป่าออกเลยขนาด ประมาณปีสองปีนะครับทางบ้านแม่บงใต้นี่เปิดจะปล่อยเปิดจอมเบ็ดรับรองม่วนแน่นะครับ รอป่ามันใหญ่กันทั้งกบทั้งป่าทั้งกุ้งนะครับมาปล่อยกุ้งกำกำ อืมดูวิธีไปเนี่ยจะได้ครับ
ปล่อยมาลงในน้ำกัน ต้องหลวงผู้น้ำแม่ โอ้นี่เป็นห้องน้ำเหรอ
<laughs>
ตาลูกนี่ พ่อนกำลังจะมา แน่นกำลังจะมาเดี๋ยวก่อน โอ้ต้องอยู่แล้วนู่นไง ฮะ คนนั้นต้องอยู่เป็นหัวไฟใหญ่นะ
ครับ
นี่เราจะยกตั้งจะได้นี่ เราจะยกตั้งจะได้นี่ เราปุ่นมากอ่ะ
อืม พลิก
เออเอาเชือกมัดก่อนกันแล้วดึงขึ้น
พลิกด้าน อืมนี่อบตสมา ควบคุม
โอ้มันอยู่นอกเรา อยู่นอกผมเรา นอกแล้ว เอา ขนาดบ้านป่าตัวของยังยกขึ้นได้หรอ เฮ้ยหัวขึ้นเว้ย
อืมเดี๋ยวมาพอนะครับไปแยกจะได้กันเนาะ อืม ครับเดี๋ยวไปโพหมูตอดแหครับแล้วปลาเทศดูว่ามันตัวใหญ่หรือยังนะครับ ระหว่างสามเดือนเดี๋ยวมาปล่อย นะครับ อ่าผมประมงอยากหัวครับปลานี่มาปล่อยนี่ขนาดไหนแล้วนะครับ เออปลาใหญ่ปลาเดิมมันมีอยู่ นี่เปียกคุณจะไว้ใส่แหน่ง เออมันต้องเต้นอันนี้แก้เปียกลึกนะ เอาเรือเรือบ่เขาเรือมา ใส่จะได้มั้ย โอ้เลิกล่ำเปียกเคย โอ้ยังหัวละ กิจกรรม หมู่บ้านนะครับนี่เป็นตลาดริมน้ำ <laughs> ช่วงนี้โควิดปิดตัวไปก่อนครับ ชาวบ้านอยากจะเอาอย่างมาขายก็ได้นะครับนี่นะ เป็นผักเป็นไม้ โอ้เสียนเหน
มันบอกใครลงมาเลยมันหนาวกันปะ หนาวกันลันปะ โอ้ยหนาวปากไม่เหรอ
ปลาจะออกพูดนะ
ติด ติดหิน
เห็นเป็นเป็นอย่างดำก็
โอ้
อี
<laughs> เดี๋ยวดิ้นเลยกะ กว้างนะครับนี่นะครับ พื้นที่ ยากกินยากหน่อยเพราะมันใหญ่ อืม มันเป็นร่างอย่างนี้ เจาะหญ้าลงไปฟางลงไป นะไว้ป่ามันพักอาศัยอยู่นี่นะครับ อ๋อ ป่ามันเอาอยากได้นะครับ เดี๋ยวขอคอยติดตามกันต่อไป <laughs> นี่ผลงานนะครับ ของคณะกรรมการบ้านในบงไตนะครับ อำเภอดอยหลวงนะครับ ทองมันจะเทศพอ อืมดังนั้นเจ้าหน้าที่มันพอครับป่ามันขนาดไหนละ ได้หนึ่งเจ็ดเซนนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ลงแล้วครับ แสบขนาดเน้อบาดนะ หนังมันสั้นนะครับ อันนี้ไปถึง หูนะครับเนาะ บ่อนี่นะครับเฉพาะน้ำนะครับในบ่อเลยนะครับห้าสิบแปดไร่โอ้ไปถึงน้อยนะครับ ปีสองปีมานี่นะครับเอ่อถ้าจะเปิดนะครับจะมารีวิวเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมือจอมเบ็ดเนาะจอมเบ็ดจอมกุ้ง นะครับ นี่เห็นประมาณชั่วโมงครับมาลุ้นกันพอ ติดติด
กุ้งก็ต้องแช่มันขุดหรอก
เก๋ก็ว่า อืม
ฟังวันเสียงเนาะ
อืม มันสลบ โอ้ยฝืด ใครเนาะขวดมัดเลยเนาะ ประมาณนี้ผมหัวครับ ปลาติดมันจะดิน แล้วพอใครตรงต่ำเลย เสียดายนะครับช่วงนี้เงียบเหงาโควิดทำอันไม่กล้าอยู่นี่เต็มเลยครับ ครับเอาหนังมาขายนะครับ อ๋อนี่เป็นคอก เพื่อป่าเข้ามาอยู่ ส่วนนี้จะเป็นบ้านป่านะครับ ขวดเพิ่มเข้าไปครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะพื้นที่มันกว้าง โอ้นี่บ้านป่าก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว น้ำมันลึกนะครับไม่นี่ขนาดห้าเมตร ยังเหลือปลายน้อยเดียวนะครับ เฉพาะ ตรงมุมตรงข้างบ่อนี่ไม่ได้นะครับถ้ากลางๆซ้ำลึกกว่านี้นะครับ อืมเรื่องการ การสร้าง นี่ป่าอยู่โดยเฉพาะ อืมดูฐานเป็นนี่มันแน่นนะครับครับ ถ้ายกลงน้ำอย่างเงี้ยได้นี่ <laughs> มันต้องมีวิธีเนาะ อืมแน่นหนาขนาดนี้เลย
เดี๋ยวลงนี่ท่ากับจับพอดี หกกันได้
อืมเขาวนเอาลงครับ อืมเอาไม่วาง เศษไม่เศษหญ้าครับถ้าลงลงนี้ก็ไปอยู่มาเนาะ ผมปัญญาเจ้าบ้าน อืมเศษฟางเศษหญ้า เป็นบ่อป่ากันทำได้นะครับนี่นะอืมบ่อป่านี้น้อยๆนะครับอืมประมาณไร่สองไร่ แล้วขี้งัวตัวเองนะครับใส่ตังบนนะครับ อืมอันนี้มาพอบ่อน้อย บ่อหลักวนแล้ว เอกว่าต้องใช้อาหารหล่อหน่อย นี่แค่มาเทศนะครับว่าป่า แล้วเปิ่นจะว่าโหป่ามันอุดมสมบูรณ์กว่าไงขึ้นมาก็ ปล่อยไปห้องเด็กนี่
ปลาตะเพียนปลากระโหตัวจะใหญ่แล้วหอม
อ๋อตะเพียนก็โห
ตัวเป็นไงอ่ะ
แตกวิส
ยาขนาดนั้นขนาดนี้ดอก
ลองดู เมนูยำแรงนี่
อ่าฮะ นี่เนาะ
โอ้ยกล้องเลย
ลงไปลงผมด้วยกันอย่างไปลงเป็นตะฟังนะนั่นนะ ลูกเป็นตะฟังครับนี่นะ น้อยอ่ะ อย่างลงไปลุมน้อยอ่ะ
ลงแหงไอ้ยัน
มาหาโผล่เหรอ
ถ้ามันดึงแหงขันยึกบอกเลยเด็กโตดำเลยอ่ะ มันโต่งนะขันยึกถ้าดึงมือนะ
คิดไม่น้อยอยู่เลย
ไม่ที่ตีป่ากัน โอ้ โอ้ปฏิกาแวดหอ
สวย อะไร
ติดเนาะ เนี่ยที่ออกจากกลางใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
แหมไม่ต้องมาเป็นเส้นทั้งลุงอันนี้ติด มันติดไหมกะ
มันทิ้นเหรอ
โอ้โหติดนักขนาดนี้โจนตีนปุ๊บตึกตักนู่น โอ้ยปาดเถอะไม่ให้ดู
น้ำไม่หรอน้ำติดมาหรอ
ติดเหรอ โอ้ดู ดำตอมนี่กะ
ลองฟังมาหรอ
โอ้หลายอยู่ดิ หลายกะขึ้นเลย
ไอ้ลูกมือนะ
เออ
ผมว่าใหญ่เว้ย
อ่าปล่อยใหม่เนาะกี่เดือนนี่
มันป่าเอาของป่าใหม่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เลี้ยงป่าปล่อยไม่ ถึงไหนเดี๋ยวดอกซอยอยู่ไผ่อะ
อ๋อตัว
เอกไปไงเอกไปไงโอ้
โอ้
my god
อ๋อ
บอกหลักให้เปิดวะเปิด โอ้รุดละ เปิดละเปิดเปิดละ
งานเนี้ย
ถนนแหละ สัญญานี่ครับ
เออ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่หรอ้
ปล่อยตะเพียนนะโอ ฮะ เพียนเมีย
ตัวเขียนเท่าเลย
เนาะ
ตัวนี้ตัวพูดออกแม่พูดว่ากี่จะได้ก็
อบรมมาแล้ว
โอ้ยผมพูดเรื่องเลย
เออนี่ตัวแม่ไข่แล้วนี่
ใครปล่อยเลย
ฮูโกโว มันถอดแล้ว
อ๋อใครไปแล้ว
ไข่แล้วเราเนี่ย
มีเมนูแรงนี่
ลองมาเอา
ใส่ใส่ลองดิ
ใส่ตีลงหลุมมุนเขาทอกกันแล้วนะ
ใส่ครับ
เดี๋ยวไปพอจะเป็นไส้แหน่งกัน
มาอย่ามาอย่าเอาถังมานะไปยิง
เดี๋ยวก็ค่อยติดตามเมนูตั้งช่อง ชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับ
นี่เมาน้อยมันตามคู่
มันกว้างแล้วไว้ไหนเนาะ เออนี่ครับอ่ากำปัญญาครับวันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศนะครับแบบบ้านๆนะครับแล้วในบงใต้ อำเภอดอยหลวงนะครับเนอนะครับวันหน้าวันตาถ้าจะเปิดโบจอมเบ็ดจะได้เดี๋ยวจะมารีวิวผมกำนะครับ เอฟ ซี คนที่ชอบนะครับ จอมเบ็ดนะครับรับรองนะครับป่า ปีนี้ปล่อยสามแสนกว่าตัวนะครับ มีกบมีกุ้งด้วยนะครับลงวันนี้หมดครับเว้น น้ำเต้านะครับกับไก่ โอเคนะครับใครชอบบรรยากาศอยู่อีกก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกทางช่องคือช่อง ชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเมนูนะครับทางช่อง ชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้ไว้ที่อีกก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ